นะโมตัสสะะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะะคะวะต โตอะระหโตสัมมาสัมพุทธสสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรัง วันทามิหังมหาสีวลีเถโลมหาลาโพโหติมหาสีวลีเถโลลาพังเมเททะสีวลีมหาเถ,าล,าถ,าล,าถาลังวันทามิหังสีวลี มหาเถรังวันทามิหังศีวะลีมหาเถรังวันทามิหังมหาศีวะลีเถโลมหาลาโพโหติมหาศีวะลีเถโลลาพังเมเถท,ทะ ส,สีวะลีมหาเถรังวันทามิหังส,สีวะลีมหาเถรังวันทามิหังสีวะลีมหาเถรังวันทามิหังมหาสีวะลีเถโลมหาลาโพ โหติมหาสีวลีเถโรราพังเมเทธะสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรัง วันทามิหังมหาศีวลีเถโลมหาลาโพโหติมหาศีวลีเถโลลาพังเมเททะศีวลีมหาเถรังวันทามิหังศีวลี มหาเถรังวันทามิหังศีวะลีมหาเถรังวันทามิหังมหาศีวะลีเถโลมหาลาโพโหติมหาศีวะลีเถโลลาพังเมเถท,ทะ ศีวะลีมหาเถรังวันทามิหังศีวะลีมหาเถรังวันทามิหังศีวะลีมหาเถรังวันทามิหังมหาศีวะลีลเถโรมหาลาโพ โหติมหาสีวะลีเถโลราพังเมเททะสีวะลีมหาเถรังวันทามิหังสีวะลีมหาเถรังวันทามิหังสีวะลีมหาเถรัง วันทามิหังมหาสีวลีเถโลมหาลาโพโหติมหาสีวลีเถโลราพังเมเททะศีวลีมหาเถลังวันทามิหังสีวลี มหาเถรังวันทามิหังศิวะลีมหาเถรังวันทามิหังมหาศิวะลีเถโลมหาลาโพโหติมหาศิวะลีเถโลลาพังเมเถท,ทะ ศีวะลีมาหาเถรังวันทามิหังศีวะลีมหาเถรังวันทามิหังศีวะลีมหาเถรังวันทามิหังมหาศีวะลีเถโลมหาลาโพ โหติมหา hm สีวะลีเถโรราพังเมเททะสีวะลีมหาเถรังวันทามิหังสีวะลีมหาเถรังวันทามิหังสีวะลีมหาเถรัง วันทามิหังมหาสีวลีเถโลมหาลาโภโหติมหาสีวลีเถโลราพังเมเททะสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลี มหาเถรังวันทามิหังศิวะลีมหาเถรังวันทามิหังมหาศิวะลีเถโลมหาลาโพโหติมหาศิวะลีเถโลลาพังเมเถท,ทะ ศีวะลีมหาเถรังวันทามิหังศีวะลีมหาเถรังวันทามิหังศีวะลีมหาเถรังวันทามิหังมหาศีวะลีเถโลมหาลาโพ โ <ose> หต <se> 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 <by welche> <se> ิมหาสีวลีเถโรราพังเมเททะสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรัง วันทามิหังมหาสีวลีเถโลมหาลาโภโหติมหาสีวลีเถโลลาพังเมเททะสีวลีมหาเถ,าล,าถ,าล,าถาลังวันทามิหังสีวลี มหาเถรังวันทามิหังสีวะลีมหาเถรังวันทามิหังมหาสีวลีเถโลมหาลาโพโหติมหาสีวลีเถโลราพังเมเททะ ศีวะลีมหาเถรังวันทามิหังศีวะลีมหาเถรังวันทามิหังศีวะลีมหาเถรังวันทามิหังมหาศีวะลีเถโลมหาลาโพ โหติมหาศีวะลีเถโรราพังเมเทถะศีวะลีมหาเถรังวันทามิหังศีวะลีมหาเถรังวันทามิหังศีวะลีมหาเถรัง วันทามิหังมหาสีวลีเทโลมหาลาโพโหติมหาสีวลีเถโลาลาพังเมเททะสีวลีลม,วลมหาเถลังวันทามิหังสีวลี มหาเถรังวันทามิหังศีวะลีมหาเถรังวันทามิหังมหาศีวะลีเถโลมหาลาโพโหติมหาศีวะลีเถโลลาพังเมเถท,ทะ ส,สีวะลีมหาเถรังวันทามิหังส,สีวะลีมหาเถรังวันทามิหังสีวะลีมหาเถรังวันทามิหังมหาสีวะลีเถโ,โลมหาลาโพ μο. โหติมหาสีวล en ีเถโรราพังเมเททะสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรัง วันทามิหังมหาสีวลีเถโลมหาลาโพโหติมหาสีวลีเถโลลาพังเมเททะศีวลีมหาเถล,าลังวันทามิหังสีวลี มหาเถรังวันทามิหังศีวะลีมหาเถรังวันทามิหังมหาศีวะลีเถโลมหาลาโพโหติมหาศีวะลีเถโลลาพังเมเถท,ทะ ศีวะลีมหาเถรังวันทามิหังศีวะลีมหาเถรังวันทามิหังศีวะลีมหาเถรังวันทามิหังมาหาศีวะลีเถโลมหาลาโพ โหติมหาสีวะลีเถโรราพังเมเททะสีวะลีมหาเถรังวันทามิหังสีวะลีมหาเถรังวันทามิหังสีวะลีมหาเถรัง วันทามิหังมหาสีวลีเถโลมหาลาโพโหติมหาสีวลีเถโลราพังเมเททะศีวลีมหาเถลังวันทามิหังสีวลี มหาเถรังวันทามิหังศีวะลีมหาเถรังวันทามิหังมหาศีวะลีเถโลมหาลาโพโหติมหาศีวะลีเถโลลาพังเมเถท,ทะ ศีวะลีมหาเถรังวันทามิหังศีวะลีมหาเถรังวันทามิหังศีวะลีมหาเถรังวันทามิหังมหาศีวะลีเถโลมหาลาโพ โหติมหาสีวะลีเถโรราพังเมเททะสีวะลีมหาเถลังวันทามิหังสีวะลีมหาเถลังวันทามิหังสีวะลีมหาเถลัง วันทามิหังมหาสีวลีเถโลมหาลาโพโหติมหาสีวลีเถโลราพังเมเททะสีวลีมหาเถลังวันทามิหังสีวลี มหาเถรังวันทามิหังสีวะลีมหาเถรังวันทามิหังมหาสีวะลีเถโลมหาลาโภโหติมหาสีวะลีเถโลราพังเมเถท,ทะ ศีวลีมหาเถรังว yup. ันทามิหังศีวลีมหาเถรังวันทามิหังศีวลีมหาเถรังวันทามิหังมหาศีวลีเถโลมหาลาโพ โหติมหาสีวลีเถโรราพังเมเททะสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรัง วันทามิหังมหาสีวลีเถโลมหาลาโภโหติมหาสีวลีเถโลาลาพังเมเททะสีวลีลม,วลมหาเถลังวันทามิหังสีวลี มหาเถรังวันทามิหังสีวะลีมหาเถรังวันทามิหังมหาสีวะลีเถโลมหาลาโพโหติมหาสีวะลีเถโลาล,า,โโา,ล,โลาพังเมเททะ สีวะลีมหาเถรังวันทามิหังสีวะลีมหาเถรังวันทามิหังศีวลีมหาเถรังวันทามิหังมหาสีวะลีเถโลมหาลาโพ โหติมหาสีวลีเถโรราพังเมเทถะ